แล้วก็ฝากไว้นิดนึง นึกถึงแผ่นดินรัชกาลที่9บ้าง ถ้าเราคิดเรื่องนี้ได้ หลายๆอย่างจะตอบปัญหา ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เราสมเด็จพระพันปีหลวงท่านทำอะไรมาบ้าง เราไปศึกษาดูสิ เราจะได้คำตอบอะไรที่เราอาจจะยังไม่ได้มาก่อนก็ได้ ที่อยู่มาได้เดี๋ยวนี้ก็เพราะแผ่นดินที่แล้วนี่แหละและแผ่นดินก่อนๆอาจจะหาว่าเต่าล้านปีไดโนเสาร์ลองไปศึกษาดู คำตอบจะอยู่ในนั้นนะ ก็เราก็พูดแค่นี้แหละเพราะว่าคนก็พูดใส่เรามามากแล้ว ต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนั้นอะไรต่างๆแต่ขอให้มีความสุขความเจริญแล้วก็ อยู่ในความจริง อยู่ในเหตุผล อยู่ในความจริงอยู่ในเหตุผล ทุกคนรักบ้านทุกคนไม่อยากเห็นบ้านแตก ทุกคนไม่อยากเห็นขโมยขึ้น ทุกคนไม่อยากให้โจรปล้นบ้านเพราะฉะนั้นเราต้องรักษาบ้านเมืองของเราให้ดีรักษาบ้านเราให้ดีขอให้มีความสุขความเจริญ รักพวกเราทุกคนนะ